ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องของธัมมิกอุบาสกมาเล่าสู่กันฟังต่อไป ความจริงเรื่องธัมมิกอุบาสกนี่จะให้จบตั้งแต่เมื่อคืนนี้หรือวานนี้ก็จบได้ แต่ถ้าว่าเราคุยกันในฐานะมาศึกษา ไม่ใช่นี่เล่านิทานสู่กันฟัง เป็นนั้นว่าวาระที่แล้วจบลงไปอาศัยที่ท่านธัมมิกอุบาสก กำลังสนทนาอยู่กับลูกลูกมีความสงสัยคิดว่าพ่อเพ้อ หรือพ่อกลัวแต่ความตายจึงยกมือห้ามพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ได้ว่าท่านธัมมิกอุบาสกเมื่อเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเสียงแล้ว จึงได้ตั้งใจจะฟังพระสวดมนต์ ครั้นมองไม่เห็นพระสวดมนต์มีความสงสัยจึงถามลูกว่าพระไปไหน ลูกก็ตอบว่าพ่อห้ามเสร็จแล้ว บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงไม่ได้อยู่ต่างคนต่างไปหมด ท่านจึงได้แสดงว่าการที่ห้ามในความจริงไม่ได้ห้ามพระ พ่อห้ามเทวดาที่ส่งเสียงเอะอะโวยวายต่างหาก ลูกสงสัยจึงได้ถามว่า เทวดาชั้นไหนมีความสุขมีความรื่นเริงที่สุด ลูกก็ตอบว่าเทวดาชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์และพระพุทธบิดาพระพุทธมารดา ท่านยังบอกให้ลูกอธิษฐานว่าถ้า รถของเทวดาชั้นดุสิตอยู่ที่ไหนก็ขอให้พวงมาลัย ที่โยนไปคล้องงงนะคล้อง งอนรถ เมื่อลูกทั้งหลายพากันปฏิบัติตามพวงมาลัยก็คล้องแต่ลูกมองไม่เห็นรถ มองได้เห็นพวงมาลัยหยุดนิ่งอยู่บนอากาศท่านยังกล่าวว่านั่นแหละเป็นพวงมาลัย เป็นรถของเทวดาชั้นดุสิต เราจะขอลาเจ้าทั้งหลายไป อยู่ชั้นดุสิตตั้งแต่บัดนี้แต่ใครมีความตั้งใจและปรารถนา อยากจะใคร ไปอยู่มีความสุขอย่างเราเจ้าก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับเรา เป็นอันว่าชีวิตของท่านเคลื่อนจากร่างกาย แล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิตพิภพ มีร่างกายสูง3 คาวุตคือ300 เส้น ประดับด้วยเครื่องอลังการ ประมาณ60 เลี่ยงเปลี่ยน ตายเดี๋ยวนั้นเกิดเดี๋ยวนั้น มีนางอัปสร1,000แวดล้อมแล้วมีวิมานแก้วประมาณ25 โยชน์ปรากฏเป็นที่อยู่ของท่าน คราวที่แล้วมาจบลงตรงนี้ ต่อไปขอต่อคราวที่แล้วเป็นว่ามันเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย กลับมาถึงมหาวิหารแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้มีแต่พระพุทธบัญญัติตรัสถามว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาท่านอุบาสกธรรมิกาอุบาสกได้ฟังธรรมแล้วหรือยังไง บรรดาภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าภันเตข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ท่านอุบาสก ในขณะที่ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ อุบาสกได้ห้ามข้าพเจ้าให้หยุด ว่าจงหยุดจงรอก่อนจงรอก่อนครับ แล้วก็บรรดาเวลานั้นบุตรธิดาของอุบาสกก็พากันร้องไห้คร่ำครวญ คนที่ตั้งใจฟังธรรมไม่มีพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงปรึกษากันว่า บัดนี้ไม่เป็นโอกาสจึงได้ลุกจากอาสนะมา ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกนั้นจะได้กล่าวคำทัดทานห้ามปรามพวกเธอก็หาไม่ ท่านี้ก็เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหลาย6 ชั้น ต่างคนต่างเอารถมารับ ชั้นละคัน บรรดาเทวดาพวกนั้นก็นั่งในรถเต็ม ต่างคนต่างเชื้อเชิญท่านธรรมิกะอุบาสก ว่าขอท่านธรรมิกะอุบาสกจงไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช อีกใครก็กล่าวว่าขอท่านธรรมิกะอุบาสกไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นยามาข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้น ดุสิตข้าพเจ้าเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดีข้าพเจ้าเป็นเทวดาประนิมิตวสวัสดี ร้องแค่เสียงให้ใส่กลบเสียงธรรม เมื่อเธอไม่ปรารถนาจะฟังเสียงเทวดาเพราะเสียงเทวดากลบเสียงธรรม จึงได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่ารอก่อนรอก่อน บรรดาภิกษุทั้งหลายมีเรื่องกราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเป็นอย่างนั้นหรือพระพุทธเจ้าข้า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าเป็นอย่างนั้นเถิด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลถามต่อไปว่าเวลานี้ธรรมิกาอุบาสกเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าธรรมิกาอุบาสกเป็นผู้เกิดในชั้นดุสิต บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายยังกราบทูลถามว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ อุบาสกนั้นเที่ยวชื่นชมในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้ว เกิดในฐานะที่เป็นชื่นชมในชาตินั้นในชาติอื่นอีกในภพอื่นอีกหรือพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นอย่างนั้น รู้ว่าธรรมิกาอุบาสกเมื่อเขาเป็นมนุษย์อยู่เขาก็มีความรื่นเริงไปด้วยกรรมที่เป็นกุศล แต่เวลาก่อนจะตายเพราะเป็นคนไม่มีความไม่ประมาท ขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่ประมาทจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามจะเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิง ในโลกทั้งปวง ทีนี้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสใบคาถานี้ว่าผู้ทำบุญไว้แล้ว ย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เขาเห็นความหมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันเทิงร่าเริงอยู่เป็นนิจ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระธรรมสามุนิแสดงพระธรรมเทศนาจบ ท่านกล่าวว่าคนนั้นมากได้เป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้ เป็นอันว่าเรื่องราวของธรรมิกาอุบาสก เจ้าจะว่ากันโดยเนื้อเรื่องจริงๆนี่ก็จบกันตอนนี้ ด้วยการฟังพระสูตรเราไม่ได้ฟังนิทานกัน การฟังพระสูตรเราฟังเพื่อเอาคุณประโยชน์จากท้องเรื่อง นี่ถ้าจะกลับถอยหลังลงไปอีกทีหนึ่ง ว่าเรื่องราวของพระสูตรในความจริงเป็นมายังไง ทำไมท่านธัมมิกอุบาสกตายแล้วจึงไปชั้นดุสิต ความจริงสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เข้ารู้สึกว่าจะยากมาก เพราะท่านที่จะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ ไม่ใช่เป็นของง่าย จะเข้าได้แต่เพียงคนสามประเภทเท่านั้น คือหนึ่งพระพุทธบิดาหรือพระพุทธมารดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องท่านที่สองก็คือพระโพธิสัตว์ อันดับที่สามก็ได้แก่พระอริยเจ้า ที่ตายแล้วแต่ว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่เข้ายังไม่ถึงนิพพานยังไม่ถึงอรหัตผล มีพระโสดาบันปฏิผลเป็นต้น หรือพระโสดาปัตติผลเป็นต้นนี่ถ้าจะถอยหลังถามกันลงไป ว่าเทวดาทั้งหกชั้นเนี่ย ชั้นไหน ไปเกิดได้ง่ายที่สุด ก็จะต้องตอบว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทวดาทุกชั้น ก็ชื่อว่าถ้าเราทำคุณถึงความเป็นเทวดาชั้นไหนเราเกิดชั้นนั้นง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่ของยากและก็ไม่ใช่ของง่าย คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดามีอยู่ ถ้าเราจะตายแล้วประสงค์จะเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตาย คือในขณะที่เป็นมนุษย์อยู่นี่เราต้องเป็นเทวดาเสียก่อน เมื่อตายแล้วจึงจะเป็นเทวดา ถ้าเราอยากจะเป็นพรหมเราก็ต้องเพียงเป็นพรหมตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นพรหม ถ้าเราอยากจะเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานไปเข้านิพพานเราก็ต้องเป็นพระที่เป็นบุคคลที่เข้าถึงพระนิพพานก่อน คือนิพพานแปลว่าดับคือจิตดับจากความชั่ว หมดความชั่วในกโลภะโทสะโมหะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของความชั่วทั้งหมดคือกรรมใดก็ตามที่เป็นนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาก็ดีไม่มีสำหรับใจ ใจเป็นสังขารุเปกขาญาณมีอารมณ์วางเฉย ดับ เฉยจากราคะความรักในเพศ เฉยจากโทสะความโกรธ เฉยจากโลภะความโลภเฉยจากโมหะความหลง มีอารมณ์ผ่องใสที่สุด จึงจัดว่า เป็นผู้ดับความชั่วทั้งหมดมีอารมณ์สนิทมีจิตเป็นสุข ถ้าจะถามว่าพระอรหันต์มีการเจ็บไข้ไม่สบายมีความป่วยมีความไข้ไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าธรรมดาของขันธ์ห้าไม่มีใครหนีพ้น อาการที่จะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดแล้วพ้นจากแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ของพระอรหันต์นี้ พ้นไปได้จากอารมณ์แห่งความวุ่นวายคืออารมณ์ยึดถือ มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นแต่เพียงสักแต่ว่าร่างกาย เห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีเห็นวัตถุธาตุก็ดี อารมณ์ของพระอรหันต์ไม่มีความผูกพันในร่างกายของตนเองในร่างกายของคนอื่นในร่างกายของสัตว์และวัตถุธาตุ พระอรหันต์มีอารมณ์ดับความวุ่นวาย หมายความว่าไม่ยึดถือว่าอะไรเป็นเราเป็นของเรา ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ในเมื่ออะไรเป็นธรรมดาสิ่งนั้นพระอรหันต์ทรงยอมรับนับถือ ธรรมดามันอยู่ที่ไหน อะไรเป็นธรรมดา เมื่อเราเกิดขึ้นเราก็พบกับธรรมดาตัวหนึ่งคือความแปรปรวนของร่างกาย การแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ ความแปรปรวนของอารมณ์ นี่พระอรหันต์ยอมรับนับถือว่าไอ้การไม่ทรงอยู่ของร่างกาย ความไม่ทรงเป็นปกติของอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวแฉะ อารมณ์ของบุคคลก็ไม่มีอาการทรงตัว ประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายคนคนเดียวกัน ประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ร้ายประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ดี เป็นว่าความแปรปรวนประเภทนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อโลกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ยังพบอาการอย่างนี้ ฉะนั้นอาการใดๆที่เพิ่งเกิดมีเกิดขึ้น เรื่องนี้พระอรหันต์ไม่ยุ่งปล่อยมัน เพราะว่าเป็นคนเลิกบ้าเสียแล้ว คือไม่มีอารมณ์ฝืนถ้าอารมณ์ฝืนยังมีอยู่เพียงใดขณะนั้นก็ชื่อว่าอารมณ์บ้ายังมีเพียงนั้น ถ้าขณะใดไม่มีอารมณ์ฝืนขณะนั้นก็ไม่มีอาการบ้า เป็นอันว่าพระอรหันต์มีอารมณ์สบาย มีอารมณ์ดับสนิทจากความเร่าร้อนจากอำนาจของความรัก อำนาจของความโลภอำนาจของความโกรธอำนาจของความหลง เมื่อทุกคนทำจิตได้อย่างนี้ทุกคนก็เป็นพระอรหันต์ นั่นก็ไปนิพพานได้เป็นอันว่าท่านผู้ใดจะไปพระนิพพาน ก็ต้องถึงพระนิพพานก่อนตาย นิพพานแปลว่าดับเพื่อดับความชั่ว นี่ถ้าเราจะไปนรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์นรกบูชาอะไร สัตว์นรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่าง คือทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่างและมีกิเลสพิเศษอีกเยอะ เช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตร่างกายของบุคคลอื่น พยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์และถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครุ่นคิดอยู่แบบนั้น ประการที่สอง อยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทำด้วย เพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้ว สามมีความปรารถนา จะอยากได้บุคคลอื่นที่เขาหวงแหนมาเป็นคู่ครองของตน ที่เรียกว่ากาเม สามมีอารมณ์ปรารถนาใครจะพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล สี่นะ แล้วก็ห้าชอบดื่มสุราและเมรัยของหมักดอง หรือว่าของกลั่นทำให้จิตมีความเมาไม้ตกในลักษณะของความประมาท นี่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าละเมิดกฎห้าประการนี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปนรก ก็เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องทำเลยก็ยังไปได้ เพราะว่าความดีส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส อย่างในเรื่องราวของมัตตกุณฑลีเทพบุตร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าคนที่มีความเลื่อมใสในเรา แต่เขาไม่เคยฟังธรรมเขาไม่เคยถวายทานเขาไม่เคยรักษาศีลเขาไม่เคย มีความเคารพ ด้วยมือ แต่ว่าเพียงมีจิตเลื่อมใสเท่านั้น เขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่แต่มัตตกุณฑลีเทพบุตรแต่ผู้เดียว แม้แต่คนอื่นก็มีอาการเช่นเดียวกัน คนที่เลื่อมใสในเราแม้แต่เพียงไม่เคยทำสักการะ ก็สามารถจะไปสวรรค์ได้นั้นไม่ใช่จำนวนร้อยไม่ใช่จำนวนบาทพันไม่ใช่จำนวนหมื่นไม่ใช่จำนวนแสน มีมากกว่านั้นหลายเท่า และนอกไปจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวว่าจิตเตสังคิริเถทุคติปาติกังขา คนที่ไปอบายในอบายภูมิสี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจเศร้าหมองยังไม่ละเมิด บัญญเวรทั้งห้าประการ เป็นแต่เพียงอารมณ์ครุ่นคิดอยู่เท่านั้นเขาก็สามารถไปอบายภูมิได้ จะกล่าวต่อไปถึงเรื่องราวของนาง อะไรล่ะ ลืมชื่อเสียแล้ว พระนางมัลลิกาเทวี ซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล อย่าลืมนะว่าเมืองนี้เนี่ยมีพระราชามีนามโกศลเหมือนกันหมด พระบรมราชินีนาถก็มีนามว่ามณิกาเทวีเหมือนกัน กี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันก็ไม่มีมณิกาเทวีหนึ่งไม่มีมณิกาเทวีสองมณิกาเทวีสาม ท่านทิ้งนามไว้เฉยๆเหมือนกันหมด ชื่อเดิมจะชื่ออะไรก็ช่าง พอขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีก็มีนามว่ามณิกาเทวี ตามพระบาลีท่านทรงตรัสว่าพระนางมณิกาเทวีนี้เป็นสตรีที่มีจริยางามมาก และก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก ในขณะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระชนอยู่เธอมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู ถวายทานไม่แพ้นางวิสาขา แต่ได้ว่ากรรมของนางที่จะต้องไปลงนรกจุนนิดหนึ่ง คำว่านิดหนึ่งก็คือมีเท้าข้างขวาไปจุ่มอยู่ในนรกแค่ข้อเท้า แต่ร่างกายของเธอแต่งตัวเหมือนกับนางฟ้า กรรมนี้ก็เพียงปรากฏแต่เพียงอารมณ์คิดมีความเศร้าหมองของจิต นั่นก็ได้แก่ตามพระบาลีท่านบอกว่าในคืนวันหนึ่ง ตอนดึกเธอลุกปรารถนาจะไปปัสสาวะ แต่ถ้าว่ามันมืดไม่มีฟ้าอย่างสมัยนี้ลุกไป เท้าขวาไปสะดุดเท้าของพระราชสวามีเข้า เป็นเหตุให้มันนางเจ้าเสียใจมาก เพราะขึ้นเชื่อว่ากรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับพระนาง เมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเทก็ปลอบว่าไม่มีโทษน้องนาง เจตนาร้ายของน้องไม่มีพี่ให้อภัย ด้วยคนที่เคยมีมัญญาตดีจริยาดีไม่กระทบเขาหน่อย ใจก็อดจะหวั่นไหวเศร้าหมองไม่ได้ เหตุฉะนั้นเมื่อเวลาที่นางตายจากความเป็นคน ตายไปแล้วในขณะที่จะตายอารมณ์จิตมันไปคิดอยู่ตรงนี้ว่าเรานี่มีความชั่วนัก สร้างความไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เอาเท้าไปสะดุดเท้าสามีเข้าใจมันเศร้าหมองเสียใจ เป็นที่ว่าความชั่วร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเราเพียงเท่านี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอาศัยที่เธอมีอารมณ์เศร้าหมองโดยหน่อยเดียวแต่ความจริงสร้างความดีไว้มาก แต่ตอนที่จิตจะออกจากร่างจิตไปคว้าอารมณ์เศร้าหมองเข้า เมื่อตายคือจิตพ้นจากร่างกายมีร่างกายประดับประดาแพรวพราวเต็มอำนาจวาสนาบารมีเป็นนางฟ้า แต่ว่าต้องเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชสวามี ไปจุ่มอยู่ในนรก7 วันมนุษย์ นี่นะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพียงแค่7 วันมนุษย์เท่านั้น ถ้าหากว่านับวันในนรกก็ชื่อว่าปัดสัก 2-3 วินาทีจะได้ เป็นเวลาประเดี๋ยวเดียว นี่เป็นอันว่าคนที่มีความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลื่อมใสเฉพาะในใจยังไม่เคยทำบุญยังไม่เคยฟังเทศน์ยังไม่เคยทำอะไรทั้งหมด เพียงแต่เพียงเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคต เขาผู้นั้นก็สามารถ ไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างมัตตกุณลีเทพบุตรชั้นใด บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกำลังใจเศร้าหมอง เจ็ดจิตตกอยู่ในอำนาจของความชั่ว คือทำตัวให้เศร้าหมองในอารมณ์ความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาจะตายใจน้อมไปในส่วนที่ไปทำที่เป็นอกุศล ก็สามารถทำตนให้ลงอบายภูมิได้ ฉะนั้นขอบรรดาพวกท่านทั้งหลายจะเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ขอท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในคุณธรรมของธัมมิกอุบาสกไว้ ว่าธัมมิกอุบาสกตัดความชั่วความโลภด้วยอำนาจการให้ทานเป็นปกติ จิตนิยมการให้ทานเป็นสำคัญ รายการที่สองยึดมั่นในองค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาและพระอริยสงฆ์ เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังธรรม รายการที่สามท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ รายการที่สี่ท่านเป็นผู้มีกัลยาณธรรมคือความงามของจิต ได้ก็จิตพ้นจากนิวรณ์ห้ารายการมีอำนาจเหนือนิวรณ์ห้าประการความชั่วของอารมณ์คือนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะทำลายท่านได้ ฉะนั้นก่อนที่ท่านจะตายจิตใจของท่านยังได้ครุ่นคิดในธรรมอยากจะฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ได้แก่มหาสติปัฏฐานสูตร โดยท่านอ้างว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่ทรงละ ยังทรงจิตคิดอยู่ดำริอยู่ใคร่ครวญอยู่เสมอ ฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายในสำนักของเรา มีความชำนาญทุกอย่างในมหาสติปัฏฐานสูตรในกรรมฐาน40และในทุกอย่าง ที่จะพึงมีคติที่พึงปฏิบัติ ท่านได้สดับแล้วทุกประการจากสำนักขององค์สมเด็จพระพิชิตมารคือจากคำสอนที่ได้รับฟัง หากว่าท่านทั้งหลายไม่ประมาทอยู่ก็ชื่อว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเต็มตัวที่เรียกว่าสมณะคือทรงทำความดี อะไรท่านทั้งหลายลองดูเวลาก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้รับฟังทั้งหลายทุกท่านสวัสดี